CPFilter ตัวนี้นะครับ ช่วยลดแสงสะท้อน สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมของคนที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro นะครับ หรือว่า สิบเอ็ด Pro Max นะครับ สามรุ่นนี้สามารถใช้ตัวที่ผมพูดถึงนี้ได้ครับ ตัวนี้จะเป็น Polarizer Filter นะครับ หรือว่า CPFilter หรือว่าถ้าเกิดเป็นกล้องใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ซี พี แอล นะครับ เป็น เอ็น ดี Filter ชนิดหนึ่งที่ใช้งานแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ถ้าเกิดเป็น เอ็น ดี Filter เบอร์ หก เบอร์ แปด เบอร์ สิบหก ที่มันเอาไว้ลดแสง ตัวนั้นจะเอาไว้หลอกกล้องลดแสงลงนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น ซี พี หรือว่า ซี พี แอล เนี่ยมันจะเอาไว้ลดแสงสะท้อนอะไรต่างๆเนี่ยที่เวลาเราถ่ายมาอย่างเช่นเราถ่ายไปตามท้องทะเล ผิวน้ำเวลาแสงแดดสะท้อนมาแล้ว มันเกิดแสงสะท้อนเยอะตัวนี้นะครับ Polarizer ตัวนี้หรือว่า ซี พี ตัวนี้มันจะมาช่วยลดค่าแสงสะท้อนได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองออกไปทดสอบใช้งานจริง ให้เพื่อนๆได้ดูถึงความแตกต่างระหว่างใช้กับไม่ใช้นะครับทำไมเราใช้มือถือแล้วเรายังต้องมีอุปกรณ์พวกนี้เข้ามาเสริมอีกล่ะ ถ้าเกิดไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้นะครับ คนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการสะท้อนของแสงหรือว่าการสะท้อนของวัตถุต่างๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรสามารถถ่ายได้เลย แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ เพื่อนๆไปดูความแตกต่างกันก่อนระหว่างใส่กับไม่ใส่ เพื่อนๆอาจจะเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับสามตัวหลักๆเลยที่เราจำเป็นต้องมีในชุดนะครับนี่นะครับตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเคส ตัวนี้จะเป็นเคสของ iPhone รุ่นที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น iPhone สิบเอ็ด ข้างหลังเขาก็จะมีเขียนเลยเป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เขาทำออกมาก็จะมี สาม รุ่นมี iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ใครที่ใช้ตระกูล iPhone นะครับ มีเฮแน่นอนกับตัวนี้ผมได้ลองเอาไปใช้มาแล้วดีมาก ตัวนี้จะไว้เป็น grip lock นะครับ grip lock ข้างหลังเคสทำให้เราจับได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับ เวลาล็อกเนี่ยมันสามารถย้ายตำแหน่งได้ด้วยนะครับ ไว้ตรงปลายไว้ตรงกลางหรือว่าไว้ตรงติดกับฟิลเตอร์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายที่จำเป็นที่สุดเลย ตัวนี้คือ polarizer นะครับฟิลเตอร์หรือว่า ซี พี ของเรา ถ้าเกิดเป็นกล้องใหญ่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าตัว ซี พี แอล หรือว่าตัวช่วยลดแสงสะท้อนนะครับ ก็บอกก่อนนะครับว่าตัว เอ็น ดี Filter ของ PolarPro นะครับ ก็มีผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยก็คือบริษัท เอส ที เอ็ม หรือว่า The Digital เอส ที เอ็ม นะครับ นี่ที่เป็นโลโก้แบบนี้ ก็ซื้อของที่ประกันศูนย์ไทยนะครับ จะมีฟอยล์เงินเงินกลมๆ ตรงนี้นะครับ เป็นผู้จัดจำหน่ายพวกไฟ Aperture แล้วก็ไม้กันสั่นชิยุนนะครับพอเราแกะออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตลับแบบนี้ที่เขาเอาไว้ใส่ตัวฟิลเตอร์ของเรามาให้เลย รับรองว่าไม่แตกไม่หักไม่เสียหายแน่นอนครับ อยู่ในนี้ ในกล่องนะครับก็จะมี อย่างอื่นอีกปึ๊บก็จะมีใบนี้เป็นพวกคู่มือ ตัวนี้จะเป็นผ้าเช็ดฟิลเตอร์นะครับ ตีตา PolarPro มาให้ด้วยนะครับ สวยงามตัวเคส เวลาเพื่อนๆสั่งซื้อนะครับ เพื่อนๆก็ดูรุ่นของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าเป็น iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro หรือว่า สิบเอ็ด Pro Max นะครับ สั่งให้ตรงรุ่นนะ จะได้ไม่เสียเงินฟรีนะครับ แล้วก็หมุนล็อกเข้าไปแบบนี้ครับ แค่นี้ตัวฟิลเตอร์ของเราก็จะติดอยู่กับเคสแล้วนะครับ ไม่หลุดครับ แน่น แน่น แน่นมาก ลอง ลอง ไม่หลุดครับ แน่นค่อนข้างแน่นนะกริปล็อกโทรศัพท์ที่อยู่ข้างหลังเคสของ PolarPro เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวปลดล็อกเวลาเรากดนะครับ มันจะอ้าขึ้น แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีรูเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่ด้วยนะครับ เอาไว้ใส่พวกขา tripod ต่างๆ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยางข้างหลังตรงนี้ก็จะตีตา PolarPro มาด้วย แล้วสังเกตที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีล็อกของเขาทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ แล้วก็เกี่ยวมันเข้าไปแบบนี้เลย เห็นไหมครับ เราก็จะจับถนัดมือมากขึ้นจากที่เราเคยจับแบบนี้ มันอาจจะไม่ค่อยถนัดมือใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราจับแบบนี้ถนัดมือมากขึ้น ตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะใส่พวกขา tripod ต่างๆ ได้ แล้วเราก็ถือแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดบางทีเราจับไม่ถนัดอย่างนี้นะครับ เราก็ถือแบบนี้ก็ได้ ใส่ตัว iPhone สิบเอ็ด เข้าไปในเคสของ PolarPro เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ตัว CPFilter ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะถอดกิฟต์มันออกแบบนี้ครับ แล้วก็ถอดตัวฟิลเตอร์มันออกแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นเคสโทรศัพท์มือถือของเราธรรมดานะครับ ที่เอาไว้กันกระแทกได้ด้วย แทก แทกเราทำความรู้จักกับตัว CPFilter ตัวเคส แล้วก็ตัวกิฟต์ของมันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราออกไปทดสอบนอกสถานที่จริง ๆ กันดีกว่าครับ ว่าตัวนี้มันจะช่วยทำให้เราได้วิดีโอที่ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ ไปกันเลยครับ เราสังเกตดูที่ผิวน้ำนะครับ เห็นไหมมันจะมีแสงสะท้อนต้องหมุนเพื่อเปิด CPFilter ตรงนี้เห็นไหมครับ เงาของตัวพื้นน้ำเนี่ยที่มันสะท้อนนะครับ มันจะลดการสะท้อนได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
Are you ready, dear? Oh, we must be sure there's no turning back once we're out the
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว CPFilter ตัวนี้นะครับ ซึ่งช่วยลดแสงสะท้อนต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วก็ได้เยอะมากๆนะครับสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องแสงสะท้อน เวลาออกไปถ่ายนอกสถานที่แดดจ้าๆนะครับ ก็ใครที่สนใจตัว CPFilter PolarPro ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งจอง add ไลน์แอดตรงนี้นะครับ เทพแกดเจ็ตสั่งจองสั่งซื้อหรือว่าสอบถามข้อสงสัยตรงไหนที่ ไลน์แอดเทพแกดเจ็ตนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราชาวเทพแกดเจ็ตด้วยนะครับ ทางร้านเทพแกดเจ็ตเนี่ยมีแกดเจ็ตเด็ดๆแบบนี้ครับมาให้ชมกันทุกวันเลย ทั้งทาง YouTube และ Facebook ครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ